สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นของ วันจันทร์ ที่ 7 เมษายน 2568 ค่ะ ส่วนนี้ที่เราลงให้ดูคลิปที่แล้วนะคะ เรารื้อต้นบานชื่นออกไปแล้วค่ะ ทุกคนดูดิฉันพูดความจริงพูดเรื่องจริงก็คือสวนดิฉันยังไม่มีไม้ที่เป็นไม้หลักๆเลยนะคะ <laughs> สวนฟูได้เพราะบานชื่นจริง ๆ ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ไม้หลักๆอะ ลงไปแค่มีอะไรบ้างอะกระดุมใบเงิน ปีบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ปีบยูนนาน แล้วก็มีลีลาวดีนิดหน่อย แล้วก็ มีแปรงล้างขวด ลีลาวดีอันนี้แล้วก็กระดุมอีกทีหนึ่ง มีแค่นี้เองค่ะ แล้วก็โกสน นี่ค่ะ ส่วนริมนี้ก็มี น้องแก้วเจ้าจอม แล้วก็ tea tree oil โล่งจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลัง วาดเส้นเพื่อทำทางเดินนะคะ วันนี้สมพงษ์ก็จะงานหนักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหยุดถ่ายคลิปแล้วเราก็จะช่วยกันค่ะ ทำทางเดินเล็ก ๆนะคะ เพื่อจะได้เดินไปดูแลถอนหญ้าหรือทำอะไรต่างๆได้ เดี๋ยวช่วยกัน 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 หนึ่งสองสามโอ้เอาแขนนี่ดึงอีกแล้วพง <laughs> เอาแขนที่เราเจ็บไม่เคยหายนะคะ แขนนี้เจ็บตั้งแต่ ทำสวนที่อังกฤษจนตอนนี้ นี่ค่ะ ทางเดินเราก็ทำแบบ ไม่ต้องพิธีรีตองมากค่ะทุกคนเอาแค่ เอาหินมาลงแต่ว่าจะหนากว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ทำเป็นเส้นมาก่อน สมพงษ์จะเทหนาขึ้นค่ะ ค่อยๆลากเป็นเส้นมาก่อนเพื่อเป็นแนวก่อน เดี๋ยวพอเรา ทำเส้นเป็นทางเดินแล้วเราก็จะ มองเห็นว่าเราควรจะวางไม้อะไรไว้ไหน เพราะว่าเราไม่ได้มืออาชีพค่ะทุกคน เราทำแบบ ทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำด้วยฝีมือเราทำไปเถอะ ทำสวนนะทำให้สนุก <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องดีไซน์อะไรทั้งหลาย จริงๆอะไม่เสียเวลาไปนั่งวาดหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เก่งอะไรอย่างนั้นนะคะ ทำไปตามที่เราต้องการ2-3 ปี4-5 ปี6-7 ปีเบื่อแล้วค่อยปรับภูมิทัศน์ใหม่ ค่อยว่ากัน นี่ค่ะ แดดก็ไปแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าฝนตกตรงไหนนะคะ แต่ก็ใกล้ๆเรานี่แหละค่ะ อากาศก็จาก 36 ลดลงมาอยู่ที่ 26 ทันที แต่นั่นคือตัวเลขกลมๆนะคะ ความสัมผัสจริง ๆ มันไม่ใช่ค่ะทุกคน ร้อนอบอ้าวอยู่เหมือนเดิมค่ะ ตีเส้นนำทางไปก่อน ทางเดิน เดี๋ยวเราจะทำให้มัน เป็นทางที่เดินได้จริง ๆ นะคะ สมพงษ์บอกป้าทำไมคดเหมือนงูเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันคดๆไปค่ะ เล่นมันนิดนึง คนค่ะสวนหอมหอมตอนเนี้ย หอมดอกลีลาวดี หอมมากๆเลย แล้วก็หอมลีลาวดีต้นนี้ซึ่งเหมือนกุหลาบมากใครอะ เออยังไงตะอันนี้คุณยายหนอมมาเอากล้าไม้นะคะ มาหาเบิงเบียดดอกไม้
ไหล
แบ่งกัน สะออน แม่ยายหนอมบอกสะออน
โอ้ยสอนงามหลาย
<laughs>
เห็นดอกไม้ก็มีความสุขแล้ว
เออ มาแวะเล่นตัว
มันไม่เห็นจักเทื่อ
คุณยายที่มาขอแบ่งกล้าไม้กลับไปแล้วค่ะ แบ่งกันนะคะ เยอะมาก ตอนนี้ยังไม่เกิด แล้วก็มีบางส่วนที่สมพงษ์ดึงทิ้งไปแล้วด้วย ก็เลยไปเอาทางนู้นค่ะทุกคนสวนที่ด้านหน้านะคะ ให้แกเกิดเยอะมากเลยแพงพวย แล้วก็ให้เมล็ดบานไม่รู้โรยไปอีกถุงใหญ่ <laughs> แล้วก็ ต้อยติ่งไปอีกกำมือหนึ่งใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งอีกค่ะทุกคนแบ่งให้ชาวบ้านเอาไปปลูกประดับบ้านสวยๆนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกท่านหนึ่งที่ 2-3 ท่านค่ะ ที่บอกว่าจะมา ขอแบ่งไปปลูกนะคะ เดี๋ยวจะไปปลูกที่โบสถ์ด้วยนะคะ ทุกคน มีอะไรแบ่งก็แบ่งโอ้ลืมแบ่งเมล็ดทานตะวันค่ะทุกคน ลืมเลยอะ แบ่งเมล็ดทานตะวันไปทีหลัง ให้ไปปลูก ไปดูค่ะ ก่อนที่ฝนจะมาถึงเรา ไปช่วยสมพงษ์ดึงก่อนค่ะ ช่วยกันดึงช่วยกันดึง <laughs> อย่างที่บอกค่ะ ต้นไม้เราเติมรายเดือนนะคะ เติมเหมือนเติมเน็ตเลยนะคะทุกคน <laughs> ทำไปตามกระเป๋าแฟบหรือแบน นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่าไม้ใหญ่ไม้หลักเรามีไม่เยอะนะคะ เรายังเติมไม่เยอะ แต่ขอแค่ ไม้เล็กๆ อย่างเช่นบานชื่น บานไม่รู้โรยแพงพวยเนี่ย เอามาเติมให้สวนดูฟูๆไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆทำไปทีละน้อยนะคะ เดือนละนิดเดือนละหน่อยทีละน้อยไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้ สวนที่ได้ดังใจ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอ้มืดตื้อๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะทุกคน ยังไม่5 โมงเลยนะคะ 4 โมง 45 นาที 47 นาที เกือบๆ5 โมงแล้วค่ะ ตอนนี้สมพงษ์ก็เร่งทำงาน ดิฉันก็ทำอะไรมากไม่ได้ค่ะ ช่วยเขาได้นิดๆหน่อยๆประมาณนี้แหละ วางเป็นแนวเสร็จแล้ว พงษ์ก็จะเอาคราดหินนะคะ มาคราด เราไม่ใส่ขอบใส่อะไรแล้วค่ะทุกคน ทำไปตาม ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้ามันจะจมลงอีก เราก็จะเติมอีกค่ะ นั่นแหละประมาณเดินได้1 คน นี่ค่ะ ไม่ทำเส้นใหญ่นะคะ เพราะว่าเส้นใหญ่แล้วมันกินพื้นที่สวน <laughs> ดิฉันต้องการปลูกต้นไม้เยอะๆ ทางเดินมีแค่นิดเดียวก็พอค่ะ เดินได้1 คน ถ้า2 คนจะหลีกกันก็ หลีกเอาตามยถากรรม <laughs> ตรงนี้ที่สมพงษ์ทำไว้ก็ค่อนข้างใหญ่ แต่มันก็สมดุลกับพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า ตรงที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้ ไม่ทำใหญ่ค่ะ ทำเล็กๆก็พอ นี่ค่ะ แค่เราเดินไปดึงหญ้าหรือไปอะไรตรงนู้นให้มันเข้าถึงได้ง่ายๆอะนะคะ แบนไปนิดนึง เดี๋ยวค่อยเติมพรุ่งนี้ วันนี้เอาประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมใหม่ ดินตรงนี้ค่อนข้างนิ่มนะคะ ผิวดินค่อนข้างนิ่มเพราะว่าเป็นดินใหม่ที่สมพงษ์เอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ทั้งหมดแล้วก็รดน้ำ ดินก็เลยจะฟูๆนิดนึง เป็นดินใหม่ รถเยอะอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเลิกงานนะคะ รถก็จะเสียงดังวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะ ทางเดิน อันนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เห็นทำไมแคบจัง เดี๋ยวเราเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็แบะออกเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเติมใหม่อีกนะคะ วันหลังจะเติมใหม่อีกค่ะ วันนี้ทำเป็นแนวไว้ประมาณนี้เพื่อ อย่างน้อยถ้าฝนลง 2-3 วันนี้เราก็เดินไปวางกระถางต้นไม้หรือเอาต้นไม้ไปปลูกโดยที่ ไม่เลอะเทอะมากจนเกินไป โอเค เสร็จเรียบร้อยของวันนี้
ทดสอบเดิน
<laughs> ทดสอบการเดินสมพงษ์บอก
ถ้ามันตัวใหญ่
นี่ค่ะมันก็จะค่อยๆเละออกแบบนี้แหละค่ะ ค่อยๆแบะออก โอเคไหม
มันเล็กมันตัวเล็กกว่าที ถ้าอย่างช้างมันอย่างนี้
<laughs> ต้องให้น้องมาเดิน
เดินดู
<laughs>
นี่ทำไม
เฮ้พรุ่งนี้เติมใหม่นะคะ วันนี้เสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวต้องโกยใบไม้ก่อน สมพงษ์ของเราเหนื่อยค่ะ นั่งกินกล้วยแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ 5 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวได้เวลาต้องไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ฝนหึ่ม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 อยู่ทางโน้นค่ะทุกคนค่ะ ลุงกับลูกชายยังไม่กลับจากบุรีรัมย์ เราก็ต้องไปดูแลน้องหมา น้องโหน่ง แล้วก็แมวนะคะ อ่ะอาหารการกินวันนี้เราจะกินอะไรกันนี่ไม่มีกับข้าว <laughs> ไปค่ะทุกคน พบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย